สวัสดีค่ะ คราวนี้เรามาทำต่อนะคะ โดย หลังจากที่เรา ทำไว้ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่เขาก็จะเข้าไปอย่างนี้ที่เดิมเขานะคะ ให้นักเรียนตัดตรงนี้ออกมาก็จะแยกออกมาเป็นข้างล่างนะคะ ส่วนข้างบน ด้านที่มีเกล็ดตรงนี้นะคะ นักเรียนตัดเกล็ดทิ้งไปเลยนะคะ หมายถึงไอ้ตรงที่เป็นค่าของเกล็ดนักเรียนตัดออกไปเลย แล้วนักเรียนก็โค้งออกไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ชดเชยเวลาเราประกอบแล้วมันจะได้พอดีกันนะคะ นี่ก็จะตรงนี้พอเราเย็บประกอบกัน ตรงนี้ก็จะพุ่งเป็นเต้าขึ้นมานะคะ จากนั้น อีกเวลาคอต้องการคอสี่เหลี่ยมลักษณะนี้ถ้าเราต้องการคอสี่เหลี่ยมเราก็วาดรูปคอสี่เหลี่ยมไว้เลยนะคะ แล้วเราก็ทำแขนมาใส่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนถ้าข้างล่างต้องการย้วยๆอย่างนี้ นักเรียนก็เอาแผ่นนี้นะคะ ต้องการย้วยๆอย่างนี้นักเรียนก็เอาแผ่นนี้มาตัดนะคะ เขาก็จะตัดเป็น ตรงนี้1อันนะคะ ตรงนี้1อันนะคะ ก็จะตัดอย่างนี้ ตรงนี้1อัน ตรงนี้1อันนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะแยกออกไปช่องละ3เซน3เซนนะคะ เวลาเราแยกออกไปแล้วเขาก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็ ผ่าออกนะคะ1ช่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องนี้เราก็เอาเส้นนี้นะคะ เราก็จะผ่าออกไปนะคะ ผ่าเป็นช่องๆ แล้วเราก็แยกออกไป แล้วเราก็เอาเส้นนี้นะคะ เส้นนี้กับเส้นนี้มาชนกัน ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ ที่เหลือก็แยกออกไปช่องละ3เซน3เซนนะคะ นักเรียนก็จะได้ ตรงส่วนข้างล่างย้วยนะคะ ก็จะได้ส่วนข้างล่างย้วยอย่างนี้นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ย้วยๆอย่างนี้นะคะ คราวนี้ ในกรณีที่นักเรียนจะทำเป็นจีบนะคะ ถ้านักเรียนอยากทำเป็นจีบ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นสันทบเหมือนเดิมนะคะ ก็เอาวางงี้กลางๆออกไปอย่างนี้นะคะ ตรงอันแผ่นที่เป็นเกตนี้นะคะ นักเรียนก็ตัดออกไปเลยนะคะ ตัดตรงๆอย่างนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันตัดตรงๆออกไปอย่างนี้นะคะแล้วนักเรียนก็แยกออกไปเลยช่องละ3นิ้วนะคะ หรือ8เซนก็ได้นะคะแล้วนักเรียนก็เอาไว้เป็นจีบทวิตนะคะเขาก็จะแยกออกเป็นช่องๆอย่างนี้เผื่อจีบเวลาจับจีบใส่กันนักเรียนก็เอาเส้นนี้จับใส่กัน เส้นนี้จับใส่กันเขาก็จะเป็นทวิตนะคะ เขาก็จะเป็นทวิตตรงนี้นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบอันนี้นะคะเป็นทวิตนะคะอันนี้นักเรียนก็ไปลองทำดูนะคะส่วนคอเบี่ยงนะคะคอเบี่ยงก็ให้นักเรียน วาดรูปคอเลยนะคะเบี่ยงลักษณะนี้นะคะให้เขาจะเบี่ยงไปข้างนี้นะคะให้นักเรียนทำอย่างนี้นะคะเอามุมนี้เลยนะคะมุมที่เราวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมไว้ ด้านนี้เอาตรงลงมานะคะแล้วด้านนี้นักเรียนก็สังเกตดูเขาก็จะมาครึ่งไหล่เหมือนกันนะคะแล้วนักเรียนก็โค้งไปทางนู้นเลยนะคะโดยใช้ไม้โค้งเรา โค้งนะคะคอหลังก็ตรง คอหลังก็ นักเรียนเข้าไปดูในหนังสือฉบับ รวบรวมแฟชั่นนะคะ เดี๋ยวคอหลังนี่ครูจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะกันนะคะเวลานักเรียนสร้างคอหลังนักเรียนก็ไปทำดูที่ pattern คอหลังนะคะนี่ pattern ด้านหลังเขาจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ข้างหลังนักเรียนก็ทำตามนี้เลยนะคะทีนี้ครึ่งหนึ่งของไหล่นะคะนักเรียนก็โค้งมาอย่างนี้นะคะก็จะ เป็นเส้นนี้นะคะครึ่งหนึ่งของไหล่คือคอ เราโค้งมาเส้นที่ คอหลัง โค้งอย่างนี้อันนี้คือคอหลังนะคะความสูงของคอหลังแล้วนักเรียนก็วัดไว้เลยว่าเท่าไหร่นะคะ วัดความกว้างของคอหลังไว้14 เซน14 เซนคอหลังนะคะอันนี้กำลังเป็นคอหน้าอยู่นักเรียนก็วางอย่างนี้นะคะทีนี้เวลานักเรียนตัดออกมาเขาก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะอันนี้แขนกุดนะคะด้านที่เป็นแขนกุด นักเรียนก็ตัดตามเส้นเลยด้านนี้ก็ออกมานิดนึงเหมือนเดิมนะคะอันนี้คือเกตนะคะ นี่ก็จะหน้าตาแบบนี้ทีนี้คออันนี้ไหล่เอาไหล่เสื้อออกไปก่อนแล้วนักเรียนก็ตัดไปเลยนะคะ คอนี้นะคะคออยู่ตรงนี้นะคอเบี่ยง นักเรียนวาดมาเลยมาหยุดอยู่แค่นี้ตรงนี้ก็ตัดเลยนะคะคอกว้าง14 เซน นี่นักเรียนก็ทำอย่างนี้เลยนะคะเขาก็จะหน้าตาแบบนี้พอนักเรียนประกอบ ประกอบตัวเข้าที่นะคะเดี๋ยวประกอบตัวให้ดู ขาย นะคะ ทีนี้เวลาเราประกอบตัวแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเห็นไหมคะเวลาเราเย็บเกตเขาแล้วเขาก็จะตั้ง เต้าขึ้นมาอย่างนี้นะคะคอเสื้อก็จะแนบนะคะคอเบี่ยงไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ข้างบนแล้วก็เป็นคอด้านหลังนะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียน วัดคอด้านหลังทั้งสองด้านรวมโดย ความกว้างของคอความสูงของคอนักเรียนก็วัดขึ้นไป ประมาณ6เซนนะคะเอาสูงเหมือนในแบบนะคะประมาณโดยประมาณนะคะ อาจจะ7เซนก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะอันนี้ครูเอาไว้ให้6เซนนี้กลางหลังนะคะ ตรงนี้เป็นกลางหลังนะคะ อันนี้กลางหลังเราจะทำคอเสื้อตัวนี้นะคะ ตามสไตล์ของครูนะ จากนั้น นักเรียนก็วัด6เซนมาด้านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็6เซนมาด้านนี้ด้วยนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ขีดเส้นอย่างนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะ นักเรียนก็วัดคอหลังก่อนนะคะด้านละ14นะคะด้านนี้14เห็นไหมคะ ด้านนี้14นี่กลางหลังนะคะด้านนี้14ด้านนี้14เพราะว่าเราวัดได้14นะคะคราวนี้เรามาทำข้างนี้ก่อนนะคะนักเรียนดูดีๆชิ้นหน้านะเรามาทำข้างที่เป็นตรงๆลงมาตรงนี้ก่อนเราก็วัดดูว่ากี่เซน13เซนนะคะ นักเรียนก็วัดมาเลย13เซน นะคะ13เซนอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือด้านที่เป็นตรงนะคะคือด้านซ้ายนะคะอันนี้ซ้าย คราวนี้เราจะทำด้านขวานะคะด้านขวานักเรียนก็วัดจากโค้งนี้มาเลยนะคะว่าเท่าไหร่ นะคะวัดมา26นะคะ นักเรียนก็วัดมาทางนี้26เซนนะคะสูตรกระดาษพอดี26เซนนะคะ ด้านนี้เป็นสันทบนะคะอันนี้สันทบนักเรียนเอาไปอัดผ้ากาว กลางออกแล้วก็อัดผ้ากาวทั้งหมดเลยแล้วก็รีดพับเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ค่อยเอากระดาษไปวางนะคะ สันทบนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็ขีดไปยาวๆอีกหน่อยข้างโน้นก็เผื่อไปอีกหน่อยนะคะแล้วนักเรียนก็ ดูว่า ตรงนี้เขาเล็กลงมาเหลือเท่าไหร่ตีซะ3เซนครึ่งหนึ่งนะคะนักเรียนก็วัดลงมา3เซนนะคะแล้วเอาไม้โค้งลงมานะคะ โค้งลงมาเอาหมายเลข25นะคะตรงนี้หมายเลข25โค้งลงมานะคะตรงนี้เราจะเอาไปต่อกัน นะข้างนี้ก็เหมือนกันนักเรียนก็เอาโค้งลงมา โค้งลงมา ตัดเลยตัดเลย นะคะตัดเลย นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะไอ้ส่วนที่ไปคอหลังนักเรียนก็ไปเกาะติดกับคอหลัง นี่ตรงนี้ส่วนที่เป็นคอหลังส่วนนี้คือมุมไหล่นะคะมุมไหล่ด้านหน้า อันนี้ก็มุมไหล่ด้านหน้านะคะ ครูจะประกอบให้ดูพอเสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะความกว้างของคอนักเรียนก็จัดเอาเองนะคะก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ส่วนแขนนักเรียนก็ไปสร้างแพทเทิร์นแขนมาใส่ด้านที่มีแขนนะคะส่วนด้านแขนกูดนักเรียนก็เย็บหลบสาบไปเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะสวัสดีค่ะพบกันคลิปต่อไปค่ะ